มา ขอความสุข มาอย่าง
มะยัง ภันเต วีสุงวีสุงรักขะณัตถา
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาตังรูปมังคะลัง
สรัชชังสเนนังสพันตุ สัพเพ นิ ทีเปสาทโเมสุนันตุโร อายัมพทันตา
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉา มิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังส รณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆัง ฐานนี้ความเคารพ ได้รับความสงบ ได้รับความถูกต้องและได้สติปัญญา การสวดมนต์เป็นประจำทุกๆวันนี่เป็นอานิสงส์อย่างยิ่งใหญ่ ไม่ว่าจะบทสวดไหนก็แล้วแต่ล้วนแล้วแต่เป็น พุทธมนต์เป็นมนต์ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งนั้น ใครสวดมากได้เท่าไหร่ถือว่ามีจิตใจเป็นสมาธิมีจิตตั้งมั่น มีความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนเกิดแก่ชีวิตอย่างแน่นอน ชีวิตจะไม่ตกระกำลำบากชีวิตจะมีแต่ความสุขแม้แต่ไปไหนมาไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัย แม้แต่นอนหลับเราก็ยังหลับฝันดีถ้ามีการสวดมนต์เจริญภาวนาเป็นประจำทุกวัน เพราะฉะนั้นพระพุทธองค์จึงตรัสให้เราพวกเราทั้งหลายได้สวดมนต์ภาวนาไป เพราะบุญกุศลส่วนนี้จะปกป้องคุ้มครองเราทั้งหลายแคล้วคลาด จากไสยศาสตร์จากคุณไสยทั้งมวลได้ด้วยการสวดมนต์ภาวนา เพราะนั้นจงตั้งใจเอา สามเณรก็ดีพระภิกษุผู้บวชใหม่ก็ดีที่ยังสวดมนต์ไม่ได้ก็เปิดอ่านเปิดอ่านไปอ่านไปอ่านไปทุกๆรอบที่สวด ไม่นานไม่ช้าเราก็สามารถจำได้ เมื่อจำได้แล้วเราก็มีความหมายว่าอย่างไรสวดแล้วได้อานิสงส์อย่างไรนะถือว่าจึงถือว่าได้ปัญญาจากการทำสวดมนต์ภาวนาจากการสวดมนต์ทุกเช้าทุกๆเย็นแม้ ที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลยจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความพยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงเถิดอิทังเมปุญญาภาคังสัพพสัตตานังเทมิ ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้ให้แก่บิดามารดา ครูบาอาจารย์ท่านผู้มีบุญคุณท่านผู้มีพระคุณทุกท่านพระราชาและพระราชินี พระราชวงศ์ทุกทุกท่านตลอดเทพบุตรเทพธิดาทุกตัวตนขอให้ท่านเหล่านั้นจงอนุโมทนาในส่วนกุศลนี้ที่ถึงทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ที่มีความสุขขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไป ด้วยกันทุกท่านเทอญ ต่อไปนี้วัตเมธานัง อาสวะขยาวหังโหตุ ทุติยัมปิ สุทินังวัตเมธานัง อาสวะขยวหัง โหตุตติยัมปิ สุทินัง วัตเมธานัง อาสวะขยวหัง นิพพานังโห ตุ สาธุสาธุ สาธุ อนุโมทามิ ที่ไม่ได้ มาจากกรุงเทพ ทำกรรมฐานเลย มาเห่ามากัดขอให้พระองค์ท่านมีอายุมั่นขวัญยืนมีชนมายุยิ่งยืนนานอยู่กับประเทศไทยไปตราบเท่านานแสนนาน ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สัพเพปูเรนตุสังกปา ตันโทปนราโสยถามณิโชติราโสยถา สัมพิ ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวะ วันตรายโย สุขี ติ กา ยุโกภวะอภิวาทนาสิ ริสเน จังวุฒาปจายโน จันทารโอธรรมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลังสา อันทลันทา สุขิตาเวโร หาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหหิสาสาเพ หิยาติปิสา อัลลาธา สุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโห หิสาสาเพ หิยาติปิสา อัตลาธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโร คาสุขิตา
ยกมือ
โห หิสา
ยกมือ
เพ
ไม่ได้มา
หิยาติ ยันโต โพธิยาโมเล สักยานังนันทิวัตโน เอ วังตวังวิชโย โหหิชยาตุชยมังคะเลอปาราชิตปัลลังเกสีเส ปัทวิโป คะเล อภิเส เก สัพพพุทธานังอาคัมปัตโต ปะโม ทติสุนัข ตังสุมังคลังสุปาปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโห โต จัตุเยตังพระม เทสุปทางกินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโน กัมมังปณิเทเตปทากินาปทากินานิกาวานาลมันตาเต ปทากิเน
ฝนตกพอดีเลยโยมขอให้รวยรวยรวยทุกคนเด้อวันที่สิบ